พามาชมสวนผักที่โรงเรียนจ้า สวนผักเพิ่นงามงามจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ อันนี้บักอื้อแม่นบ่นี่ หรือฟักทอง กำลังเป็นหน่วยน้อยๆนี่จ้า มีดอกพร้อมป๊าดดอกคือหลายแต่บ่ลุงคือบ่เก็บไปกิน เฮ้ดอกตั้งยาวตั้งงามแหมพุ่นน่ะเบิ่ง พุ่นน่ะเบิ่งยอดบักอื้อจ้าพุ่นน่ะเบิ่ง ป๊าดโธ่ พุ่นน่ะจ้าเบิ่งพุ่นน่ะจ้า ข้างๆก็จะเป็นฟักทอง ข้างล่างนี่สิเป็นกะหล่ำ กะหล่ำพุ่นน่ะหัว ผักเพิ่นจ้าพุ่นน่ะเบิ่งหัวกะหล่ำเพิ่น ป๊าดคืองามแท้พุ่นน่ะ หัวบักใหญ่เลยหัวแน่นพร้อม พุ่นน่ะสองฝั่งจะเป็นฟักทอง แน่นแน่นตัวนี้ แล้วอีกตั้งหลายเป็นสิบสิบหัวมาตัวนี้ กำลังเป็นดอกจ้า จักหน่อยก็ติดหน่วย อันน่ะเบิ่ง เบิ่งอีกฝั่งที่เพิ่นกำลังเปิดน้ำ รดน้ำต้นไม้อยู่ เบิ่งหน่วย มีหน่วยพร้อมจ้าเห็นบ่ กำลังติดหน่วยติดหยัง อยู่ข้างล่างมันก็สิปลูกกะหล่ำแต่ว่ากะหล่ำที่ถ่ายไว้ตั้งแต่พู้นนี่ตรงนี้ เก็บไปแล้ว ก็สิเหลือซุมหัวน้อยๆ นี่เบิ่งหัวทางนอกมีดอกไม้พร้อมพู้นน่ะ นี่ ใหญ่บ่ต่างกัน อืม รดน้ำด้วย หัวสปริงเกอร์ ว้ายพุ่นน่ะหน่วยบักอือแหม นั่นหน่วยบักอือมีบักอือแล้ว ฟักทองฟักทอง กำลังติดหน่วยว้าย อยากแล้วพุ่นน่ะ เอาคือเป็นลายสีเดียวกันดีแท้วะ นี่บักอือ
พันธุ์เดียวกันเด้
เออ
หรือพันธุ์น้อย
พุ่นน่ะ ซ้ำนี่เตะ ใหญ่อีกบ่นี่ เบิ่งสีเดียวกันพันธุ์เดียวกันเลย
เป็นไงมันแก่
พันธุ์เดียวกันนี่เบิ่งนี่หน่วยนี่ใหญ่กว่าหมู่แล้วแม่นบ่นี่ นี่ เออพุ่นน่ะ สีเดียวกัน เบิ่งนี่นี่ก็จะนี่เลยนั่นมันเน่า เน่า ป๊าดหน่วยบักอือ
เป็นอย่างแกงพันธุ์ไง
ได้
เรื่องไงไงมัน
พูนทางพูน
นี่เที่ยมันก็ปลดเขาอยู่อันเด้หน่วยหนึ่ง
มีหน่วยไป นี่คนปลูกนี่คนปลูก ป๊าดขึ้นชายไหม เบิ่งผักเพิ่นป๊าดพุ่นน่ะ เงาขึ้นชาย เด็ดไปซิมได้เป็นหยังพ่อลุง เด็ดไปซิมได้เป็นหยัง เด็ดใบข้างล่างมันเนี่ยมันแตกใบข้างล่างมันพุ่นน่ะเบิ่งป๊าดก้านขึ้นชายไหม
ว่ามีคนบ่
ป๊าดที่โถจ้าพุ่นน่ะเบิ่ง ป๊าดมีแต่ก้านใหญ่ๆที่จะ เบิ่ง หดน้ำใส่ปุ๋ยขี้ไก่แต่ หรือว่าใส่
อืมใส่เทื่อเดียว
ใส่เทื่อเดียวดินมันงามอยู่แล้วป๊าดเบิ่งหัวนี่
จะมักไว้เด้ใส่แล้วมักไว้
เบิ่งหัวนี่ งามหลายจนนั่น จนอัน ยอดลงเลยนั่นพุ่นน่ะ เบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งพามาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งจ้าพุ่นน่ะ ป๊าด ฟักทองฟักทองพุ่นน่ะมันคือปลูกงามแต่พุ่นน่ะจ้าเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ ป๊าดใบบักใหญ่จ้า รดน้ำใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวเพิ่นว่าจ้านี่ป๊าด ใบบักใหญ่อั่วรั่วเลยจ้านี่พุ่นน่ะเบิ่ง นะ ปลูกไว้เป็นอาหารกลางวันเด็กๆจ้าพุ่นน่ะ สองฝั่งข้างบนเพิ่นก็เฮ็ดข้างไว้ ให้ปลูกบัวปลูกหยังก็ว่ากันไปจ้าพุ่นน่ะเบิ่ง ซุมเป็นจับดอกก็จับ โอ้งามงาม ใบบักใหญ่พาดใหญ่กว่าฝ่ามืออีกพุ่นน่ะ แต่ว่า ซุมนี้หัวก็เริ่ม นี่นี่ซุมนี้หัวก็เริ่มเป็นกำลังออกกำลังสิออกจ้าฝั่งทางพู้นเป็นแล้ว อืม ย่างมันกำลังติดกำลังติดหน่วยน้อยจ้าทางนี้กำลังติดหน่วยน้อย นี่หน่วยน้อยเขาจ้านี่นะ ฝักน้อยเขา ข้างล่างก็จะเป็นกะหล่ำเป็น เป็นผักผักที่ เอ่ออิหยังเกาะ พวกหอมป้อม หอมป้อมกะหล่ำคะน้าไปจั่งซี้จ้า อาจจะบ่เห็นแต่ว่าเพิ่นเอาไปแล้ว มันเบิดหน้ามันแล้ว นี่ ดอกซ่อมดอกเขา นี่เป็นหน่วย อาจจะไม่สมบูรณ์ คลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้ล่ะจ้า